สวัสดีครับ สมาชิก มาตามดวงทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกัน ในคลิปนี้ผมจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ดวงชะตาชีวิต ของท่านสมาชิก ท่านผู้ชมที่เกิดราศีพิจิกนะครับ ดวงชะตาชีวิตของท่านในช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่ง ถึงวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นเช่นไรผมจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ดวงชะตาชีวิตให้ท่านได้ติดตามและชมเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินการใช้ชีวิตประกอบอาชีพ ธุรกิจหน้าที่การงานชีวิตครอบครัวความรัก สุขภาพและ โชคลาภ ที่จะบังเกิดขึ้น ในช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ สมาชิกท่านผู้ชมที่เกิด ราศีพิจิกครับ ในรอบเดือนพฤษภาคมดวงดาวที่โคจร อยู่ในแต่ละราศีนะครับ ส่งผล ให้พลังส่งแสงอำนาจแสงสว่างให้กับดวงชะตาชีวิตของท่าน หรือไม่หรือว่าทำให้ดวงชะตาชีวิตมีแต่ความ ยุ่งเหยิงมีแต่ความลำบากมีแต่ความติดขัด ดวงดาวแต่ละดวงครับ ที่สัมพันธ์กับลัคนาเกิดของท่านนะครับจะไม่เหมือนกันนะครับ ประกอบกับท่านแต่ที่เกิดในแต่ละวันด้วยนะครับตั้งแต่วันอาทิตย์วันจันทร์อังคารพุธเสาร์พฤหัสราหูและวันศุกร์ย่อมแตกต่างกันไป ถึงจะเกิดในราศีเดียวกันครับแต่ ดวงชะตาชีวิตของท่าน ของทุกคนนะครับ ย่อม มีความแตกต่างกันไป ในการดำเนินชีวิตในรอบเดือนพฤษภาคม บางท่านอาจจะมีความสุขความโชคดีความสมหวัง บางท่านอาจจะมีความติดขัดความอุปสรรคไม่ราบรื่นกับดวงชะตาชีวิตของท่านนะครับ ท่านสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดราศีพิจิกครับ ดาวดวงดาวดาวเจ้าเรือนราศีพิจิกคือดาวอังคารครับ ซึ่งเป็นดาวเกษตรนะครับ ดาวอังคารไปอยู่ในตำแหน่งไหนของลัคนาเกิด ดาวอังคารมาอยู่ในตำแหน่งของราศี ราศีเมถุนซึ่งไล่ตามจักราศีตามวง วงจรของวงเวียนของราศีนะครับ ตกมรณะครับ ตั้งแต่ปัตตานีนะครับราศีที่เจ็ดราศีที่แปดได้ตกมรณะ เมื่อดาวเจ้าเรือนตกมรณะนะครับ ดวงชะตาวิท่านที่เกิดราศีพิจิกในรอบเดือนพฤษภาคมนะครับ ดาวดวงนี้ตกมรณะอยู่ในช่วงนะครับในช่วงเดือนพฤษภาคม ทำให้ดวงชะตาของท่านนะครับปัญหาใหญ่ของท่านก็คือปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับ ระวังปัญหาเรื่องสุขภาพดาวเจ้าเรือนคือดาวตานุนะครับหมายถึงตัวตนตัวของท่านเองมีปัญหาสุขภาพไม่ค่อยดีครับ ในช่วงนี้ครับในช่วงเดือนพฤษภาคมควรระมัดระวังด้วยครับ ควรระมัดระวังปัญหาเกิดขึ้นนะครับด้วยอิทธิพลของดาวอีกดวงหนึ่งคือดาวราหูเล็งอยู่ครับ ดาวราหูเล็งลัคนาเกิดท่านอยู่ทำให้ท่านมีปัญหาสุขภาพ พอสมควรครับโรคระบาดโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นอยู่ในช่วง นี้ครับก็ต้องระวังนะครับระวังสุขภาพของท่านเป็นอย่างยิ่งนะครับท่านที่เกิดในราศีพิจิกนะครับดาวอังคารเสีย ดาวอังคารเสียพลังเรี่ยวแรงร่างกายไม่มีครับตกมรณะพอดีนะครับตกมรณะฉะนั้นปัญหาใหญ่คือสุขภาพของท่านนะครับเจ็บไข้ได้ป่วยล้มหมอนนอนเสื่อต้องระวังด้วยนะครับ สมาชิกที่เกิดราศีพิจิกครับ เดือนต่อไปครับภพต่อไปนะครับคือภพกระดุมพระครับ ดาวกระดุมพระคือดาวการเงินนะครับภพของการเงินช่วง ในพี่วันผมตั้งวิเคราะห์ดวงคือวันที่หนึ่งพฤษภาคมครับดาวจันทร์ยังสถิตอยู่ในราศีนะราศีของขุมทรัพย์นะครับ กระดุมพระนะครับกระดุมทรัพย์ถือว่าเกณฑ์ยังมีโชคลาภลอยอยู่บ้างครับในช่วงนี้ครับ มีโชคมีลาภลอยอยู่บ้างณวันที่หนึ่งวันที่สองครับของการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ถือว่ายังมีโชคลาภลอยอยู่บ้างนะครับ ดาวเจ้าเรือนขุมทรัพย์คือดาวพฤหัสอยู่ในเรือนของพันธุครับปัตตนิวรณสุภะตนุอุดมภาสจพันธุเรือนของพันธุวงศาคณญาติก็ถือว่ามีความ มีความราบรื่นดีครับในช่วงนี้วงเรื่องของญาติพี่น้อง นะตามหาญาติก็ถือว่าญาติพี่น้องไม่มีใครเป็นอุปสรรคไม่มีใครล้มหายตายจากครับ แต่ปัญหาใหญ่ของท่านคือเรื่องของสุขภาพของท่านเองนะครับท่านสมาชิกที่เกิดราศีพิจิกนะครับ ตนุอุดมภะนะครับสัจจพันธุบุตตะอริปัตตนิมาดูเรือนของปัตตนิ ปัตตนิหมายถึงคู่หุ้นส่วนชีวิตครอบครัวชีวิตความรัก ในเรื่องของครอบครัวนะครับในช่วงนี้ครับดาว ดวงดาวที่โคจรมาอยู่ในเรือนของปัตตนินะครับในเรือนของปัตตนิคือดาว ราหูครับดาวราหู และดาวพุธนะครับดาวดาวราหูและดาวพุธในช่วงนี้ ท่านจะมีปัญหาเกี่ยวกับความวุ่นวายครับความวุ่นวายกับเรื่องของชีวิตครอบครัวพอสมควรนะครับ ความวุ่นวายเรื่องชีวิตครอบครัวพอสมควรนะครับดาวเกี่ยวเรื่องของความรักนะครับดาวศุกร์เสียครับดาวศุกร์เป็นอริครับ ดาวคู่เป็นอรินะครับดาวคู่เป็นอริก็ลองวันหาเรื่องกระทบกระทั่งคำพูดคำจากันนะครับในช่วงนี้ครับ ในช่วงเดือนพฤษภาคมครับไม่ว่าจะเป็นปัญหามรสุมรุมเร้าเรื่องสุขภาพของท่านด้วยนะครับ การพักผ่อนไม่เพียงพอครับนะควรระวังนะครับอาจจะ ปัญหาสุขภาพอาจจะมาจากการพักผ่อนไม่เพียงพอถ้าเป็นนักดื่มนักกินนักเที่ยวนักเล่นก็จะ มีปัญหาพอสมควรนะครับระวังโรคระบาดที่เป็นอยู่ครับต้องระวังนะครับโอกาสที่จะเป็นติดโรคระบาด ในช่วงเดือนพฤษภาคมก็เป็นไปได้มากนะครับท่านสมาชิกที่เกิดราศีพิจิกนะครับ ชีวิตครอบครัวชีวิตความรักก็ดาวศุกร์นะครับดาวศุกร์เสียดาวเจ้าเรือนเสียเมื่อดาวเจ้าเรือนเสียมีปัญหาก็เป็นอริเป็นศัตรู อ่าฉะนั้นมีปัญหากระทบกระทั่งกันนะครับความไม่เข้าใจกันในรอบนี้ครับเดือนพฤษภาคมนะครับ เดือนต่อไปครับปัตตนิมรณะสุภกรรมะธุรกิจอาชีพ ในช่วงนี้ครับ การประกอบอาชีพอุตสาหะวิริยะไม่ค่อยดีเท่าที่ควรครับดาวอาทิตย์เป็นดาวเสียครับดาวอุตสาหะนะครับ ดาวอุตสาหะเป็นดาวเสียก็มีปัญหาพอสมควรเรื่องอาชีพธุรกิจหน้าที่การงานและให้ต้องให้ระวังนะครับ ระวังปัญหาเรื่องหน้าที่การงานอุตสาหะวิริยะนะครับอุตสาหะความขยันหมั่นเพียรของท่านในช่วงเดือนพฤษภาคม มันไม่เต็มร้อยครับไม่เต็มร้อยทำให้ท่านมีปัญหาเรื่องการประกอบอาชีพหน้าที่การงานถ้าเป็นนักลงทุนนักธุรกิจส่วนตัวระวังถูกต้มโกงถูกหลอกถูกเรียกหักหลังนะครับ แต่ถ้าเป็นอยู่ในหน่วยงานของบริษัท ใหญ่ๆหรือว่าในงานรัฐวิสาหกิจราชการก็มีปัญหาเรื่องการประกอบอาชีพหน้าที่การงานคือความอุตสาหะวิริยะไม่ค่อยดีนะครับไม่ค่อยรับผิดชอบต่อหน้าที่ในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับ ฉะนั้นสมาชิกท่านผู้ชมก็ควรระวังนะครับท่านที่เกิดในราศีพิจิกครับในรอบเดือนพฤษภาคมมีปัญหานะครับ ปัตตนิมรณะนะครับปัตตนิมรณะสุภกรรมลาภะเรื่องของลาภะโชคลาภครับ ดาวเจ้าเรือนของดาวลาภะโชคลาภคือดาวพุธครับดาวพุธโคจรมาสถิตอยู่ใน เรือนของราศีปัตตนินะครับดาวพุธนะครับ โคจรในตำแหน่งนี้ครับทำให้ท่านเกณฑ์ที่จะต้องมีโชคมีลาภนะครับ ได้รับโชคลาภพอสมควรนะครับในช่วงนี้ลาภลอยบังเกิดขึ้นนะครับ ลาภลอยเกี่ยวกับตัวเลขถูกสลากกินแบ่งรัฐบาล การเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็มีโอกาสพอสมควรนะครับ คือดาวดวงดาวพุธนะครับคือเลขสี่ครับมาเล็งลัคนาเกิดอยู่ในเรือนของ ดาวราหูดาวศุกร์ครับและดาวราหูเกาะกลุ่มมันอยู่ครับดาวราหูอยู่ในเรือนของดาวศุกร์นะครับถ้าเป็นเกี่ยวกับตัวเลขมงคลครับสี่แปดแปดสี่ สี่หกหกสี่ แปดหกหกแปดอยู่ในกลุ่มนี้ครับอยู่ในกลุ่มนี้นะครับเกณฑ์จะมีโชคลาภลอยบังเกิดขึ้นนะครับ ครับดูพบต่อไปครับ กัมมะลาภะโชคลาภครับเกี่ยวกับตัวเลขมงคลก็วิเคราะห์วิจารณ์ตัวเลขเด่นให้กับสมาชิกได้ดูเป็นแนวทางนะครับ มาดู ทักษะวันเกิดประกอบนะครับท่านที่เกิดในแต่ละวันครับไล่ตามทักษะของท่านที่เกิดในแต่ละวันแต่วันอาทิตย์ วันจันทร์วันอังคารวันพุธกลางวันวันเสาร์พฤหัสราหูและวันศุกร์นะครับ ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับดาวอาทิตย์นะครับ ดาวอาทิตย์เป็นบริวาร บริวารดาวบริวารเป็นมหาอุดอยู่ในราศีเมษก็จริงครับแต่เป็นราศีเป็นอรินะครับ เรียกว่าอยู่ในราศีที่เป็นอริต่อลัคนาเกิดของท่านนะครับ เมื่อเป็นอริต่อลัคนาเกิดของท่านเกณฑ์ที่จะต้อง เสียทรัพย์เสียข้าวเสียของเสียเงินเสียทองในช่วงนี้นะครับมีมากครับ ระวังเครื่องประดับเครื่องตกแต่งของสวยงามตกแต่ง เสียหายครับ มีการซ่อมแซมมีการบำรุงมีการรักษามีการซ่อมแซมบำรุงทำให้เสียทรัพย์เสียเงินเสียทองครับซ่อมแซมอุปกรณ์นะครับเครื่องเครื่องประดับเฟอร์นิเจอร์นะครับในช่วง เดือนพฤษภาคมครับวันอายุสุขภาพ เรื่องของสุขภาพก็ไม่มีปัญหาเลยครับในช่วงเดือนพฤษภาคมครับดาวจันทร์ดีดีครับวันอายุเดชส่วนดาวเดชครับอังคารคือดาวเดชเดชตกปรณะนะครับเดชตกปรณะระวังถูกคนใส่ร้ายป้ายสีถูกหาเรื่องถูกกลั่นแกล้งทำการสิ่งใด ทำการสิ่งใดก็จะมีปัญหาพอสมควรนะครับให้ระวังนะครับสมาชิกที่เกิด ในวันอาทิตย์ครับบริวารอายุเดชสีส่วนดาวสีครับ ดาวสีคือดาวพุธเป็นดาวสีมีโชคลาภลอยบังเกิดขึ้นโชคลาภลอยการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็มีความโชคดีครับ มีความโชคดีอยู่นะครับนี่คือท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับวันอายุเดชสีวันอายุเดชสีมูละ ดาวเสาร์คือดาวมูละครับเกณฑ์โยกย้ายเกณฑ์เดินทางไม่มีเกณฑ์นะครับไม่มีเกณฑ์โยกย้ายเดินทางไกลไม่มีครับ ย้ายที่อยู่ที่อาศัยไม่มีนะครับวันอายุเดชสีมูละอุตสาหะหน้าที่การงานก็ ทรงตัวดีครับหน้าที่การงานครับหน้าที่การงานทรงตัวดีอยู่นะครับอุตสาหะมนตรีนะครับดาวราหูเป็นดาวมนตรีเล็งลัคนาเกิดมีผลอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือเกื้อกูลนะครับ มีผู้อุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือเกื้อกูลหรือท่านที่เป็นสุภาพสตรีที่อยู่ในช่วงนี้ครับไม่ว่าจะเป็นสุ ท่านหญิงท่านชายก็ดีครับในช่วงนี้ครับมีผู้อุปถัมภ์ค้ำจุนได้คู่หุ้นส่วนอุปถัมภ์ค้ำจุน หรือเกณฑ์ที่ได้คู่ครองโดยฉับพลันนะครับได้คู่ครองฉับพลันมาอุปถัมภ์ค้ำจุนในช่วงนี้ครับเป็นดาวมนตรีครับ ส่วนดาวศุกร์เป็นดาวกาลิกินีกาลิกินีอยู่ในเรือนของ อยู่ในเรือนของอริไม่ส่งผลกับดวงชะตาชีวิตของท่านนะครับในช่วงนี้ถือว่าท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับก็สิ่งที่ดีก็มีครับสิ่งที่ไม่ดีก็มีสิ่งที่ไม่ดีวันอายุเดชดาวเดชเสียครับดาวเดชเสียส่วนดาวสีครับดาวสีคือดาวพุธเนี่ยส่งเสริมความสำเร็จให้โชคลาภลอยบังเกิดขึ้นครับวันอายุเดชสีมูลอุตสาหะและมนตรี ดาวราหูนี่เป็นดาวมนตรีเล็งลัคนาเกิดทำการสิ่งใดก็จะประสบความสำเร็จเพราะมีผู้อุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือเกื้อกูลนั่นเองครับนี่คือท่านที่เกิด ในวันอาทิตย์นะครับวันต่อไปครับ สมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันจันทร์ครับ ราศีพิจิกครับ จันทร์เป็นบริวารบริวารอยู่ในเรือนของขุมทรัพย์ครับตนุอุดมภาคครับณวันที่ผมวิเคราะห์คือวันที่หนึ่งพฤษภาคมครับ ในช่วงดาวจันทร์นิสถิตอยู่ในราศี ราศีธนูสอง สามวันครับสองวันครึ่งนะครับ จันทร์เป็นบริวารบริวารตก ขุมทรัพย์เกณฑ์ที่ได้โชคลาภเข้าของเงินทองในช่วงนี้ถือว่าดีครับ บริวารเดินดีครับวันอายุสุขภาพนะครับปัญหาเรื่องสุขภาพมีปัญหาครับดาวอายุเสียครับ อายุจรคือดาวอังคารตกมรณะปัญหาใหญ่ของท่านคือปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับระวังเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับล้มหมอนนอนเสื่อครับท่านที่เกิดใน วันจันทร์นะครับราศีพิจิกครับบริวารอายุเดชส่วนดาวเดชครับอาทิตย์ ดาวพุธคือดาวเดชเล็งลัคนาเกิดนะครับทำการสิ่งใดก็จะมีความผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ด้วยดีครับวานอายุเดชสีส่วนดาวสี ดาวเสาร์คือดาวสีเพื่อนดาวตกเรือนสัญชาครับเพื่อนเป็นสีครับส่งเสริมความสำเร็จนะครับมีผู้เพื่อนอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือเกื้อกูลดีนะครับ วานอายุเดชสีมูละ ดาวมูละเกณฑ์ โยกย้ายขึ้นย้ายที่อยู่ที่อาศัยไม่มีเกณฑ์นะครับย้ายหน้าที่การงานไม่มีนะครับในช่วงนี้ครับวานอายุเดชสีมูละอุตสาหะ ดาวราหูเป็นดาวอุตสาหะเล็งลัคนาเกิดนะครับช่วงนี้ดาวอุตสาหะเดินดีครับโดย อยู่ในเรือนของปัตตนิเล็งลัคนาเกิดได้คู่หุ้นส่วนอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือเกื้อกูลนี่ครับส่วนดาวมนตรีครับดาวศุกร์เป็นดาวมนตรี ดาวมนตรีตกเป็นอรินะครับตกเป็นอริช่วงนี้ต้องพึ่งพาอาศัยตนเองมากกว่านะครับถึงจะประสบความสำเร็จนะครับส่วนดาวอาทิตย์เป็นดาวกาลีกินีครับกาลีก็ไม่ส่งผลกับดวงชะตาเพียงท่านนะครับในรอบเดือนพฤษภาคมโดยรวมทั่วไปท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับเรื่องของอายุสุขภาพครับวันอายุเดชดาวเดชดีดาวสีดีดาวมูละอุตสาหะหน้าที่การงานดีส่วนดาวมนตรีไม่ดีครับนี่คือโดยรวมทั่วไปครับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ในวันจันทร์ครับระวังปัญหาเรื่องสุขภาพเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ วันต่อไปครับ สมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันอังคารครับ อังคารเป็นบริวารครับดาวบริวารก็คือดาวอังคารตกเรือนมรณะครับบริวารตกมรณะเกณฑ์ที่จะต้องเสียทรัพย์เสียข้าวเสียของเสียเงินเสียทองมีมากที่สุดนะครับ เกณฑ์ที่เกณฑ์ที่จะต้องโดนนะครับเสียเงินเสียทองครับบริวารอายุสุขภาพ สุขภาพดีครับไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพครับดาวอายุจรเดินดีครับวานอายุเดชส่วนดาวเดชก็เดินดีครับ ดาวเดชเดินดีไม่มีปัญหานะครับผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ดีครับวานอายุเดชสีส่วนดาวสีพฤหัสคือดาวสี ตกเรือนของพันธุบริวารวงศาคณาญาติเป็นสีส่งเสริมความสำเร็จนะครับดาวสีเดินดีครับ วันอายุเดชสีมูละดาวมูละนะครับดาวราหูเป็นดาวมูละเกณฑ์ โยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยไม่มีเกณฑ์นะครับเคลื่อนย้ายไม่มีครับอุตสาหะ วันอายุเดชสีมูละวันอายุเดชสีมูละอุตสาหะ มนตรีนะวันอายุเดชสีมูละ อุตสาหะนะครับดาวหูเป็นดาวมูละเดินดีครับอุตสาหะดาวศุกร์เป็นดาวอุตสาหะในช่วงนี้ครับดาวอุตสาหะไม่ดีครับความขยันหมั่นเพียรน้อยครับในช่วงนี้ครับอุตสาหะมนตรีครับอาทิตย์เป็นมนตรีอาทิตย์เช่นเดียวกันครับอาทิตย์เป็นมนตรีต้องพึ่งพาอาศัยตนเองมากกว่านะครับในช่วงนี้ครับส่วนดาวจันทร์เป็นกาลกินี อยู่เรือนโขมคุมทรัพย์ไม่ส่งผลกับดวงชะตาชีวิตท่านนะครับเกณฑ์ที่ต้องเสียเงินเสียทองเสียข้าวเสียของณช่วงวันที่หนึ่งวันที่สองก็มีมากพอสมควรนะครับนี่คือท่านที่เกิดในวันอังคารครับ วันต่อไปครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันพุธกลางวันครับพุธเป็นบริวารบริวารเล็งลัคนาเกิดครับ ในช่วงนี้เกณฑ์ที่จะได้ ข้าวได้ของนะครับเกณฑ์ที่ต้องซื้อข้าวซื้อของซื้ออะไรต่างๆนะครับบริวารนะครับอยู่ในโลกเกินกู้หุ้นส่วนนะครับบริวารเดินดีนะครับมีปัญหาครับวันอายุสุขภาพดีครับสุขภาพดีแข็งแรงดีไม่มีปัญหาเรื่องโรคภัยไข้เจ็บครับวันอายุเดชส่วนดาวเดชก็ดีเช่นเดียวครับพฤหัสคือเดชนะครับ คือเดชพันธุเดือนของพันธุเดชเดินดีครับวันอายุเดชสีส่วนดาวสีครับ ดาวราหูเป็นดาวสีเล็งลัคนาเกิดนะครับเล็งลัคนาเกิดทำการสิ่งใดก็มีผู้ประทำครับจนช่วยเหลือเกื้อกูลครับประสบความสำเร็จความโชคดีครับโชคลาภอย่าเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็จะมีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภนะครับในช่วงวันที่ หนึ่งวันที่สองพฤษภาคมครับวันอายุเดชสีมูละ ดาวมูละดาวศุกร์เป็นดาวมูละครับเกณฑ์ที่จะต้อง โยกย้ายเกณฑ์ที่ต้องเปลี่ยนแปลงตำแหน่งที่การงานมีมากที่สุดนะครับในช่วงนี้ครับวันอายุเดชสีมูละอุตสาหะ อาทิตย์เป็นอุตสาหะเช่นเดียวกันครับเกณฑ์ที่ต้องโยกย้ายตำแหน่งที่การงานครับในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับ วันอายุเดชสีมูละอุตสาหะมนตรีครับดาวมนตรีมีผู้ประทำครับจนเจริญก็กุลนี้ครับส่วนดาวกาลกินีดาวอังคารเป็นดาวกาลีตกปรณะไม่ส่งผลกับดวงชะตาชีวิตท่านนะครับท่านโดยรวมทั่วไปแล้วท่านสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันพุธกลางวันครับ ในช่วงวันที่หนึ่งวันที่สองเดือนพฤษภาคมครับเกณฑ์ได้โชคได้ลาภครับซื้อ คนเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะครับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้บ้างครับเกณฑ์ที่ต้องถูกมีโชคลาภมากพอสมควรนะครับวันต่อไปครับ สมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันเสาร์ครับเสาร์เป็นบริวารครับเสาร์เป็นบริวารตกเรือนสหชาเพื่อนฝูงเป็นบริวารดีครับในช่วงนี้ครับบริวารเดินดีครับวันอายุสุขภาพ สุขภาพไม่มีปัญหาครับโรคภัยไข้เจ็บไม่มีปัญหาครับวันอายุเดชส่วนดาวเดชครับดาว ดาวราหูคือดาวเดชนะครับดาวราหูคือดาวเดชเล็งลัคนาเกิดทำการสิ่งใดก็จะประสบความโชคดีนะครับวันอายุเดชสีส่วนดาวสีครับดาวศุกร์คือดาวสีครับดาวสี เกณฑ์ที่จะต้องมีโชคลาภลอยบังเกิดขึ้นเสียทรัพย์เสียเงินเสียทองมีมากที่สุดนะครับ บริวาร บริวารอายุเดชสีนะครับ บริวารอายุเดชสี มูละครับดาวศุกร์เป็นดาวมูละเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลง หน้าที่การงานครับท่านที่เกิดในวัน วัน วันเสาร์ครับวันอายุนะครับเดชดาวเดชเดินดีครับ ที่เกิดในวันเสาร์ครับ มาดูต่อนะครับท่านที่เกิดวันเสาร์ครับเสาร์เป็นบริวารครับบริวารตกสาชาเพื่อนฝูงชั้นดีครับได้มีเพื่อนฝูงกันดีวันอายุสุขภาพดีครับสุขภาพดีไม่มีปัญหาเรื่องโรค ภัยไข้เจ็บครับวันอายุ เดชส่วนดาวราหูคือดาวเดชตกคู่หุ้นส่วนทำการสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จความโชคดีครับในช่วงนี้ครับวัน วันอายุเดช บริวารอายุเดชสีส่วนดาวสีครับดาวศุกร์คือดาวสีตกเป็นอริครับ ทำการสิ่งในเกณฑ์ที่จะต้องโชคลาภลอยบังเกิดไม่มีครับในช่วงนี้ครับเกณฑ์เสียทรัพย์เสียเงินเสียทองมากกว่านะครับวานอายุเดชสีมูละ ดาวอาทิตย์เป็นดาวมูละเกณฑ์ที่จะต้องโยกย้ายเกณฑ์ที่ต้องเดินทางในช่วงวัน ในช่วงเดือนพฤษภาคมมีมากครับดาวมูละเกณฑ์โยกย้ายหน้าที่การงานครับวานอายุเดชสีมูละ อุตสาหะดาวอุตสาหะก็ถือว่าทรงตัวนี้ครับอุตสาหะมนตรี ดาวอังคารเป็นดาวมนตรีตกมรณะช่วงนี้ขาดคนอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือก็ควรนะครับต้องพึ่งพาอาศัยตนเองมากกว่าครับจึงจะประสบความสำเร็จในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับวันต่อไปครับส่วนดาวกาลิกินีคือดาวพุธนะครับต้องระวังครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันเสาร์ครับ ดาวพุธเป็นดาวกาลีเล็งลัคนาเกิดนะครับเล็งลัคนาเกิดระวังปัญหาเรื่องขัดแย้งระวังปัญหาชีวิตครอบครัวชีวิตคู่ครองนะครับครอบครัวมีปัญหาแตกแยกต้องระวังนะครับ ดาวกาลีนี่มาเล็งลัคนาเกิดครับการเป็นการที่จะต้องขัดแย้งในเกี่ยวกับกิจการธุรกิจคู่หุ้นส่วนไม่ว่าจะเป็นชีวิตครอบครัวก็มีปัญหาครับ การที่จะถูกคู่หุ้นส่วนก้มตรงทรยศหักหลังมีมากที่สุดนะครับในช่วงเดือน พฤษภาคมครับนี่คือท่านที่เกิดวันเสาร์ครับวันต่อไปครับ สมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับพฤหัสเป็นบริวารบริวารอยู่ในเรือนของพันธุบริวารเดือนนี้ครับวงศาคณาญาติดีครับช่วงนี้ครับวันอายุสุขภาพดีนะครับไม่มีปัญหาครับเรื่องของอายุครับ วันอายุเดชส่วนดาวเดชคือดาวศุกร์ดาวเดชในช่วงนี้ ในช่วงนี้ดาวเดชไม่ดีครับดาวเดชตกเป็นอริครับทำการสิ่งใดก็อาจจะเหน็ดเหนื่อยครับประสบความสำเร็จล่าช้าครับช่วงนี้ครับวันอายุเดชสีส่วนดาวสีเช่นเดียวครับ อาทิตย์เป็นสีนะครับเป็นสีตกตกเป็นอริครับทำการสิ่งใดก็จะมีปัญหาครับความล่าช้าครับในช่วงนี้ครับ วันอายุเดชสีมูละดาวมูละเกณฑ์ยกไม่มีเกณฑ์ยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยนะครับ มูละอุตสาหะดาวอังคารเป็นดาวอุตสาหะดาวอุตสาหะเสียเสียเสียเกณฑ์ที่จะต้องเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานในช่วงนี้มีมากที่สุดนะครับอุตสาหะมนตรีนะครับดาวมนตรี คือดาวดาวมนนะครับวันอายุเดชสีมูละอุตสาหะ มนตรีดาวพุธเป็นดาวมนตรีครับดาวพุธเป็นดาวมนตรีก็ถือว่าเกณฑ์ที่จะ ทำให้นะครับท่านที่เกิดใน ดาวพุธเป็นดาวมนตรีครับยังมีคู่ชวนกับประธรรมค้ำจุนนะครับหรือว่าจะได้ ผู้ที่มาช่วยเหลือเกื้อกูลนะครับในช่วงนี้ครับทำการสิ่งใดก็จะมีคนอุปถัมภ์อนุเคราะห์สงเคราะห์ช่วยเหลือนะครับ จะได้คู่ครองก็เป็นคู่อุปถัมภ์ค้ำจุนในช่วงเดือน พฤษภาคมนะครับนี่คือท่านที่เกิดในวันส่วนดาวเสาร์เป็นดาวกาลีนีครับกาลีตกเรือนของ หดเรือนของสหชาติระวังเพื่อนต้มโกงทรยศหักหลังนะครับในช่วงเดือนพฤษภาคมครับนี่คือท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ วันต่อไปครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันพุธกลางคืนครับ พุธเป็นบริวารบริวารลิงลัคนาเกิดครับเกณฑ์ที่จะได้ หลักทรัพย์หลักฐานนะครับได้ข้าวได้ของในช่วงนี้ครับซื้อข้าวซื้อของใหม่ในช่วงนี้ครับเดือนพฤษภาคมครับบริวารเดือนนี้ครับวันอายุ สุขภาพไม่ค่อยดีครับเจ็บไข้ได้ป่วยบ่อยครับช่วงนี้นะครับเดือนพฤษภาคมต้องระวังปัญหาเรื่องสุขภาพของท่านนะครับวันอายุเดชส่วนดาวเดชเช่นเดียวครับอาทิตย์เป็นเดชตก เป็นอริครับดาวเดชทำการสิ่งใดก็จะประสบความสำเร็จล่าช้าครับวันอายุเดชสีส่วนดาวสีดาวจันทร์คือดาวสีนะครับตกกุมทรัพย์ ดาวสียังมีโชคลาภลอยบังเกิดขึ้นอยู่บ้างครับวันอายุเดชสีมูละ ดาวมูละอังคารเป็นดาวมูละเกณฑ์ที่ต้องโยกย้ายเดินทางนะครับในช่วงนี้ย้ายที่อยู่ที่ใสเดินทางไกลนะครับในช่วงเดือนพฤษภาคมครับวันอายุเดชสีมูละอุตสาหะ ดาวอุตสาหะดีครับดาวอุตสาหะดีเดินดีครับช่วงนี้ครับอุตสาหะมนตรี ดาวเสาร์เป็นดาวมนตรีเพื่อนอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือเกื้อกูลนี่ครับส่วนดาวกาลกินีครับ ดาวกาดาว ดาวกาลีนะครับดาวกาลี ดาวกาลีกินีพฤหัสเป็นกาลกินีระวังปัญหาเรื่อง วงแสนทางญาติขัดแย้งกันนะครับในช่วงเดือน พฤษภาคมครับนี่คือท่านที่เกิดในวัน พุธกลางคืนนะครับในวันพุธกลางคืนนะครับวันต่อไปครับ สมาชิก ท่านผู้ชมที่เกิด วันต่อไปครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันศุกร์ครับศุกร์เป็นบริวารครับ ศุกร์เป็นบริวารโคจรเป็นอริตกในเรือนของอรินะครับเกณฑ์เสียทรัพย์เสียข้าวเสียของเสียเงินเสียทองครับในช่วงนี้ครับวันอายุสุขภาพมีปัญหาเช่นเดียวครับ ดาวสุขภาพไม่ค่อยสู้จะดีครับในช่วงเดือน พฤษภาคมครับบริวาร บริวารอายุเดชส่วนดาวเดชจันทร์คือเดชตกกุมทรัพย์ช่วงนี้ครับจันทร์เดินดีครับดาวเดชเดินดีไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไรมากครับเรื่องกับการ ประกอบอาชีพนะครับวันอายุเดชสีส่วนดาวสีครับอังคารคือดาวสี ดาวสีครับดาวสีตกมรณะครับดาวสีตกมรณะทำการสิ่งใดก็จะ เมื่อดาวสีตกมาแล้ววันอายุเดชสีประสบความสำเร็จล่าช้าครับในช่วงเดือนพฤษภาคมเกณฑ์ที่จะสมหวังก็น้อยแล้วครับในช่วงนี้ครับดาวสีไม่ดีครับเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลาภลอยก็ไม่ค่อยดีครับ วันอายุเดชสีมูละ ดาวมูละดาวพุธคือดาวมูละตกในเรือนของปัตตนินะครับเกณฑ์ที่ได้ข้าวได้ของใหม่นะครับในช่วงนี้ครับได้เกณฑ์ที่จะต้อง รับ ได้ซื้อข้าวซื้อของใหม่เข้ามาหรือว่าเกณฑ์ที่จะต้องได้สิ่งของจากคู่หุ้นส่วนนะครับในช่วงเดือน พฤษภาคมครับบริวารอายุเดชสีมูละอุตสาหะอุตสาหะเดินดีครับช่วงนี้ครับอุตสาหะดาวเสาร์คือดาวอุตสาหะตกเรือนสัญชาติคือว่าอุตสาหะดีกว่าทรัพย์อุตสาหะมนตรีครับ ดาวพฤหัสเป็นดาวมนตรีดาวมนตรีในที่นี้คือมีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำจุนวงศาคณาญาติอุปถัมภ์ค้ำจุนในข้อสงเคราะห์ครับช่วยเหลือเกื้อกูลดีครับส่วนดาว ราหูเป็นดาวกาลกินีครับดาวกาลีมะเร็งลัคนาเกิดของท่านอยู่เรือนของปัตตนิระวังถูกต้มถูกโกงถูกหลอกถูกทรยศถูกหักหลังนะครับเกณฑ์ถูกคนคิดร้ายชีวิตคิดไม่ซื่อนะครับในช่วงเดือน พฤษภาคมนะครับนี่คือท่านที่เกิดวันศุกร์นะครับ นี่เป็นการวิเคราะห์วิจารณ์ดวงชะตาชีวิตของสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดราศีพิจิกนะครับ ทั้งแปดวันกำเนิดที่ผมวิเคราะห์วิจารณ์นะครับที่วิเคราะห์วิจารณ์ให้ท่านสมาชิกได้ได้ได้รับชมรับฟังนะครับดวงชะตาชีวิตบางท่านอาจจะมีความโชคดีบางท่านอาจจะมีอุปสรรคติดขัด มากน้อยย่อมแตกต่างกันไปครับตามดวงดาวที่โคจรอยู่ในแต่ละราศีครับ และทักษะวันเกิดประกอบด้วยนะครับ โดยรวมทั่วไปแล้วนะครับท่านสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดราศีพิจิกครับ ในช่วงเดือนพฤษภาคมเป็นดวงที่ดวงชะตาของท่านนะครับย่อมมีอุปสรรคบังเกิดขึ้นครับ เพราะดาวราหูก็ดีครับดาวราหูดาวดวงนี้ครับเมื่ออยู่ทำรัศมีทำมุมเล็งส่องถึงส่องแสงถึงดวงชะตาชีวิตของ ของท่านนะครับจะมีปัญหาเรื่องอุปสรรคติดขัดนะครับทุกท่านนะครับ ดาวราหูสถิตส่องอิทธิพลส่องแสงถึงเมื่อไหร่ก็มีปัญหาการดำเนินการใช้ชีวิตนะครับ นี่คือท่านที่เกิดใน ราศีพิจิกโดยรวมทั่วไปนะครับ ส่วนตัวเลขเด่นตามดวงครับเลขมงคลนำโชคนำลาภครับในงวดวันที่หนึ่งวันที่สองพฤษภาคมนะครับ และวันที่สิบหกพฤษภาคมครับเลขเด่นตามดวงครับ ตัวเลขที่ส่งผลทำมุมเก้าสิบองศากับดวงชะตาชีวิตของท่านนะครับกับลัคนาเกิดของท่านคือ ดาวพุธและดาวราหูครับสี่แปดแปดสี่ครับอยู่ในเรือนของดาวศุกร์ครับ ในเรือนของดาวศุกร์ก็เป็นสี่หกหกสี่ แปดหกหกแปดนะครับหรือจะเป็นสี่แปดหกสี่หกแปดเลขอยู่ในกลุ่มนี้เป็นเลขเด่นตามดวงชะตาเพียงท่านในรอบเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับนี่คือข้อการวิเคราะห์วิจารณ์ดวงชะตาชีวิตประจำราศีเกิดตาม เดือนในแต่ละเดือนนะครับที่ผมวิเคราะห์วิจารณ์ให้เป็นแนวทาง ให้สมาชิกจะได้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทครับ ขอบคุณสมาชิกมาตามดวงทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม ชอบการวิเคราะห์วิจารณ์ดวงชะตาชีวิตกำเนิดที่ผมได้วิเคราะห์วิจารณ์ให้เป็นแนวทางการดำเนินชีวิต ในรอบเดือนพฤษภาคมกับสมาชิกท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมโปรด ติดกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการวิเคราะห์ดวงชะตาชีวิตกำเนิดให้ท่านได้ติดตามรับชมอีกในราศีต่อไปครับในเดือนต่อไปครับให้สมาชิกทุกท่านทุกคนนะครับมีความสุขมีความโชคดีประกอบอาชีพธุรกิจหน้าที่การงานให้มีความสุขความสมหวังความเจริญความรุ่งเรืองโชคลาภเงินทองไหลมาเทมาทุกคนทุกท่านนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ